Amatara Wellness Resort ภูเก็ต เมื่อเราเดินเข้ามาในรีสอร์ทจะพบกับพนักงานต้อนรับและล็อบบี้ขนาดใหญ่ ถัดจากล็อบบี้จะเห็นศาลาทรงไทยสองหลังซึ่งมีสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลาง สระว่ายน้ำของที่นี่เป็นแบบเปิด สามารถว่ายน้ำและชมวิวทะเลไปได้พร้อมกัน บริเวณริมสระก็มีเตียงสำหรับนั่งหรือนอนชมวิวทะเลได้ ถัดออกมาจากสระว่ายน้ำเราจะพบกับลานกว้างสำหรับชมวิวทะเลยามเย็นที่แหลมพันวา ที่นี่เราจะได้เห็นแสงสีชมพูก่อนพระอาทิตย์ตกดินซึ่งสวยงามมาก ที่นี่จะมีบาร์ขนาดเล็กสำหรับขายเครื่องดื่ม ซึ่งเราสามารถไปซื้อเพื่อมานั่งจิบชมวิวยามเย็นได้ บริเวณที่นั่งอีกฝั่งซึ่งจะอยู่ใกล้กับบาร์มาก เมื่อใครอยากสัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดก็มีสนามหญ้าให้นั่งด้วย เมื่อมองไปด้านหลังก็จะเห็นบาร์และก็ที่พักของรีสอร์ท วิวบริเวณสนามหญ้าที่เห็นสีเขียวไกลๆน่าจะเป็นเรือตกหมึก ช่วงเย็นที่สระว่ายน้ำจะมีการเปิดไฟใต้น้ำด้วย สเต็กไก่อาหารเย็นที่ห้องอาหารในรีสอร์ท มาดูห้องพักภายในรีสอร์ทกัน เมื่อเราเดินไปยังห้องถัดไป เราจะได้พบกับเตียงนอนขนาดใหญ่ หมอนผ้าห่ม หมอนข้าง โทรศัพท์ ปุ่มต่างๆ แล้วไฟอ่านหนังสือบริเวณหัวนอน เมื่อเดินถัดออกมาจะพบกับโซนนั่งเล่น ซึ่งมีโซฟาขนาดใหญ่ตั้งอยู่ ทีวีที่เห็นทางด้านซ้ายสามารถหมุนกลับมาเพื่อดูทีวีจากโซนนั่งเล่นได้ จากโซนนั่งเล่น เมื่อมองออกไปยังหน้าต่างเราสามารถเห็นศาลาทรงไทย และสระว่ายน้ำที่บริเวณใกล้ๆล็อบบี้ได้ บริเวณระเบียงมีโต๊ะขนาดเล็กและเก้าอี้2ตัวสำหรับนั่งรับลมทะเลและชมวิวบริเวณสระว่ายน้ำและวิวทะเล ถัดมาจะเป็นโซนอาบน้ำ ทางด้านซ้ายที่มีผ้าขนหนูแขวนอยู่เป็นห้องส้วม ทางด้านขวาเป็นอ่างจากุชี่สามารถลงไปแช่น้ำได้ ใกล้ๆกันห้องที่เป็นขาวขุ่น อันนี้เป็นห้องอาบน้ำที่มีฝักบัว ด้านหน้าเป็นอ่างล้างหน้า โซนถัดมาเป็นโซนแต่งตัว ทางด้านซ้ายมีกระจกบานใหญ่และกระจกบานเล็กสำหรับแต่งหน้าและก็แต่งตัว ทางด้านขวาเป็นตู้ ซึ่งภายในตู้ก็จะมีเสื้อคลุมและก็ไม้แขวนสำหรับแขวนเสื้อ ด้านล่างมีรองเท้าแตะและก็กระเป๋าใส่ของขนาดเล็ก ตอนผมไปว่ายน้ำผมก็สวมเสื้อคลุมและก็รองเท้าแตะจากตู้นี้ไป ตู้ถัดมาจะเป็นตู้สำหรับเก็บเซฟไว้สำหรับเก็บของมีค่า ถัดออกมาจะเป็นที่วางของไว้สำหรับวางกระเป๋าสัมภาระต่างๆที่นำมาด้วย เราก็จะวนกลับมาที่บริเวณด้านหน้าอีกครั้ง บริเวณด้านหน้าจะมีตู้ ซึ่งภายในตู้ด้านซ้ายที่เห็นเป็นสีฟ้ากระพริบกระพริบเป็นเครื่องชงกาแฟ ส่วนด้านขวาจะเป็นตู้เย็น ภายในตู้ก็จะมีน้ำเปล่าและเครื่องดื่มต่างๆ บริเวณหัวเตียงจะมีปุ่มสำหรับเปิดปิดม่านบริเวณระเบียงได้ ปุ่มตรงทางออกไประเบียง จะเป็นปุ่มที่สำหรับเปิดปิดม่านบริเวณอ่างจากุชี่ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมาก แต่ตื่นเช้ามาอากาศค่อนข้างแจ่มใส เดี๋ยวช่วงเช้านี้เรามาสำรวจรีสอร์ทกัน ทางด้านขวาที่เห็นเป็นทางลาดนั้นเป็นทางลงไปยังทะเล เหมือนตอนเช้าฝนเพิ่งหยุดตก พื้นจะค่อนข้างแฉะ ทางด้านซ้ายล่างที่เห็นเป็นเนินทรายเป็นที่สำหรับให้เด็กๆเล่น ซึ่งด้านล่างนี้มีเนอร์เซอรี่สำหรับช่วยดูแลเด็กด้วย ส่วนทางเดินที่เห็นเป็นทางเดินไปยังที่พักต่างๆของรีสอร์ท เมื่อคืนนี้เรามาชมวิวบริเวณนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูช่วงเช้ากัน อากาศช่วงเช้าก็ครึ้มๆหน่อย มีเมฆมากแต่ไม่มีฝน อากาศค่อนข้างเย็นเพราะเป็นหลังฝนตก ช่วงเช้าบริเวณบาร์ยังไม่เปิดให้บริการ ก้อนกลมๆสีเทาที่เราเห็น 3-4 อันก็คือโต๊ะสำหรับนั่งชมวิว แต่ตอนนี้เนื่องจากบริเวณนี้ยังไม่เปิด เขาก็เลยตั้งโต๊ะขึ้น บรรยากาศวิวทะเลจากอีกมุมหนึ่งที่เป็นสนามหญ้า ที่ต่อมาเดี๋ยวเราลงไปเล่นที่สระว่ายน้ำบริเวณด้านหน้ารีสอร์ทกัน บริเวณรอบๆสระว่ายน้ำก็จะมีเตียงนอนอาบแดดสำหรับนอนเล่นและวางของ นอกจากนั้นก็จะมีศาลาทรงไทยสองหลัง ซึ่งเป็นจุดเด่นของรีสอร์ทนี้ เราสามารถว่ายน้ำไปที่ขอบสระเพื่อชมวิวทะเลได้ อาคารที่เราเห็นตรงกลางเป็นอาคารสำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเช็คอินพักที่รีสอร์ทนี้ ส่วนทางด้านขวาเป็นที่พักของรีสอร์ทที่เมื่อคืนผมพาไปดูในห้อง ถัดออกมาก็จะเป็นจุดชมวิวที่ผมเดินไปชมวิวเมื่อสักครู่นี้ หลังจากว่ายน้ำเสร็จ เดี๋ยวเราเดินลงไปชมวิวริมทะเลกัน ทางเดินที่นี่นอกจากนำไปยังทะเลแล้ว ยังนำไปบ้านพักต่างๆที่เป็นบ้านเดี่ยวของรีสอร์ท ทางเดินลงไปค่อนข้างชัน เมื่อคืนนี้ฝนตกทำให้ทางเดินลื่นมาก บริเวณใกล้ชายหาด เราก็จะพบโต๊ะกับเก้าอี้ของรีสอร์ทสำหรับนั่งชมวิวทะเลด้วย ชายหาดของที่นี่ดูไม่ค่อยน่าเล่นน้ำเท่าไหร่ เพราะว่ามีโขดหินเยอะ ที่นี่เหมาะแก่การเดินเล่นชมวิวริมทะเลมากกว่า ชายหาดของที่นี่ไม่ได้ยาวมากนัก แต่ก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของรีสอร์ทแห่งนี้ หลังจากชมวิวทะเลและเดินเล่นบริเวณชายหาดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปกินข้าวเช้ากัน ห้องอาหารที่นี่แบ่งออกเป็น2โซน คือโซนภายในและโซนภายนอก เราสามารถนำอาหารออกมาทางด้านนอก เพื่อกินไปด้วยแล้วก็รับลมทะเลไปด้วยได้ อาหารเช้าของรีสอร์ทที่นี่เป็นบุฟเฟ่ต์ มีทั้งของคาวของหวานมากมาย และยังมีเมนูพิเศษที่เราสามารถสั่งมาเสิร์ฟที่โต๊ะได้ ที่นี่มีบริการนวดสปาด้วย เห็นเขาบอกว่าดีมาก ก็เลยไปลองสักครั้งหนึ่ง เมื่อมาถึงพนักงานก็จะให้เราเลือกน้ำมันหอมระเหยที่เราชอบ พนักงานที่นี่ค่อนข้างมีฝีมือ นวดแล้วรู้สึกสบายตัวมาก นวดเสร็จก็เดินออกไปชมวิวที่ระเบียงด้านนอก Amatara รีสอร์ทเป็นรีสอร์ทที่อยู่ใกล้ๆแหลมพันวา หลังจากที่ผมเช็คเอาท์เสร็จ ผมก็มาชมวิวที่บริเวณแหลมพันวาด้วย ปูน้อยที่อยู่บริเวณขั้นบันไดของแหลมพันวา